ครับนี่ครับ เรามาอยู่กันที่ เป็นช่วงที่2นะฮะของการ ทำงานซอยร่องนะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่2ที่ผมบอกว่าร่อง อันนี้อยู่บนรถนะครับอันนี้คือร่อง อีก2ร่องนะครับนู่นนะตรงนู้นโคกคือที่มีต้นไม้นั่นคือโคกหนองนานะครับตอนนี้ก็ เราเริ่มทำคันนะครับเราสูบน้ำนี่ครับเราสูบน้ำขึ้นมาไว้ ในแปลงที่เราซอยเสร็จแล้วนะครับสูบน้ำมาสต็อกไว้ นะครับโน่นนะฮะนี่นะครับพาไปพี่เพื่อนมาดูนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ2ร่องนะครับร่องสุดท้ายเนี่ยร่องตรงนี้ก็ดินไม่พอเราก็คูดมุมนี้ขึ้นมาแปะให้มันพอนะครับนี่นะฮะแปะเนี่ยอ่าวเนี่ยครับอ่าวเป็นอ่าวว่างเปล่าเนี่ย เราก็คูดดินตรงนู้นนะครับเข้ามาแปะให้ได้5 เมตรนะครับ นะฮะคันจะได้เต็มนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้อีกร่องหนึ่ง ครับร่องนี้ก็ นี่นะครับนี่คือหลังคัน5 เมตรนะครับ นี่นะฮะ รถสะเทือนหน่อยรถเดินสะเทือนหน่อย อันนี้ต้นไม้ต้นนี้เราเอาไว้เนาะนี่นะอันนี้ก็คืออีกหนึ่งร่องนะครับ ร่องนั้นที่มีรอยพังนะคือตรงนั้นจะเป็นบ่อที่เขาขุดไว้ครับก็จะเป็นบ่อตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนะตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแต่เราขยับเข้ามาให้หลุดบ่อหน่อยนึงเรากลัวมันจะพัง นะครับ นี่ฮะโอ้โห มีงูด้วยครับในร่อง <laughs> งูว่ายน้ำอยู่นี่แหละฮะเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเปิดขึ้นไป ทำถนน น้อยๆนะครับตรงโน้นเหมือนเดิมนะที่เราเคยบอกไว้ นะครับ ครับนี่ครับเสร็จแล้วนะครับ2ร่องกับคันถนนนี่นะครับนี่นะฮะร่อง2ร่องแล้วก็คัน2คันนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะฮะ นี่นะครับจะพาเดินมาดูนี่นะฮะนี่หลังคัน5 เมตรนะครับ นี่นะฮะนี่คือร่องน้ำ2 เมตร 50ครับ นี่นะฮะหลังคัน ด้านนี้ดินที่มันขุดขึ้นมามันจะไม่ได้5 เมตรนะครับเราต้องคูดดินข้างๆมาแปะให้ได้5 เมตรนะครับ เพราะดินมันไม่พออยู่แล้วนะฮะ มันต้องเป็น3ร่องฮะมันถึงจะได้คันดิน2คันนะฮะแล้วก็ขูดมาแปะ นะฮะขูดมาแปะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเสี้ยว เตี๋ยวโคกหนองนาก็ต้อง ทอยดินมาใส่ครับโอ้งานเพิ่มครับตรงนี้ มันก็ทำให้มันสวยแหละครับทำให้มันดี นะฮะเนี่ยครับมุมเนี้ยนะครับมันชิดกับโคกหนองนาใช่ไหมเราก็ต้องทอยดินเนี้ยมาใส่เนี่ยทอยดินเนี้ย นี่นะครับทอยดินตรงเนี้ยครับมาใส่ ยัดเข้าไปให้มันใกล้ให้มันเกินเต็มกันนะให้ตรงนี้ให้มันเต็มไปเลย นะฮะให้มันเต็มกันเลยนะฮะ เหมือนตรงนู้นก็เหมือนกันนะฮะอย่าไปดูตรงนู้น ตรงนี้ก็จะเป็นโคกหนองนาคล้ายๆโคกหนองนานะโค้งไปโค้งมาเดี๋ยวก็แต่งตามสภาพเดิม นี่ครับแล้วก็ต้องเอาดินวัวบ่อเนี่ยครับเวิ้งเนี่ยครับเนี่ยเวิ้งเนี่ย นะครับเป็นบ่อสามเหลี่ยมนะไปใส่มุมนั้นครับให้มันกลืนกันกับไอตัวคันโคกหนองนามันจะโค้งไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะโค้งมามันก็จะกลืนกัน นะฮะอันนี้ก็เนี่ย <laughs> ก็ต้องคูดดินที่ไปใส่ครับไม่งั้นมันก็ไม่สวยครับโอ้โห เนี่ยนะครับบางทีงานบางอย่างมันก็เหมือนเพิ่มขึ้นมานะฮะเพิ่มขึ้นมา เราก็ต้องทำให้มันดูดีนะครับ นะฮะงานเพิ่มแบบเราไม่รู้ตัวนะครับเนี่ยแบบเนี้ยแต่เราก็ต้องทำให้มันดีเนี่ยคือร่องที่หนึ่งเนี่ย ร่องที่สองอยู่ด้านนู้นนะฮะ อันนี้คันกลางคันดินกลางนะครับ อันนี้คือเป็นสองร่อง ไอ้ตรงนี้ก็คือแนวขวางไปอย่างนี้อันนี้ตามยาวไปอย่างนี้ นะฮะ นี่อีกร่องหนึ่งอันนี้ติดต้นไม้ครับต้นไม้เราเอาไว้นะฮะ นี่ต้นไม้เราเอาไว้นะโค้งหลบต้นไม้แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็นถนนเอาดินชานข้างๆก็ไปแปะ ไปถนนไว้นะฮะเดี๋ยวเผื่อ อนาคตก็จะมาเสริมอีกทีหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน4 เมตรครับยาวไปนี่ ไปยันไปโคนู่นเลยนะฮะ อย่างนี้เราก็จะลงโคกหนองนากันแล้ว นี่นะครับ ตัว ที่แต่งเป็นรูปโคกหนองนานะครับเคลียริ่งหญ้านะครับเคลียริ่งหญ้าเสร็จแล้วเราก็เนี่ยครับแต่งครับแต่งตามโคนต้นไม้นะครับ ให้โค้งเว้าตามเข้ารูปทรงนะครับเนี่ยฮะแล้วแต่รูปจะเป็นใจนะครับก็คือกำหนดรูปแบบไม่ได้นะครับ ก็คือโค้งไปโค้งมาครับตามต้นไม้นะครับตามที่เจ้าของต้องการนะครับนี่นะ ฮะ อย่างนี้ก็ไปได้เยอะแล้วครับ ครับนี่ครับ ก็ ไอตัวโคก ที่เราจะเคลียร์ริ่ง หมกหญ้านะฮะไว้หญ้าไว้ข้างโคกเนี่ยครับแล้วก็ขยายโคกให้มันใหญ่ ออกมาตามรูปแบบที่เป็นนะมีแอ่งน้ำแล้วก็ลอกร่องลอกแอ่งน้ำขึ้นมาแล้วเอาเลนโปะโปะโปะ เอาดินกับเลนโปะเนี่ยครับเราก็ทำประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็คือ เหลือขั้นตอนสุดท้ายคือเหลือขุดบ่อครับ ขุดบ่อ1 ไร่ตรงนู้นบริเวณนู้น นะฮะอย่ารอพี่ทางพี่เจ้าของเขา เข้ามาดูว่ากำหนดขอบเขตว่าจะขุดตรงไหนอะไรยังไงนะแต่อันนี้ก็พามาดู นะฮะโคกที่ขุดนะครับอันนี้มันก็ไปโคเดินได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับถนน นี่นะฮะถนน เนี่ยที่จะมาจากนู่นครับมาก็จะมาโค้งฮะ โค้งโวเว้านี่แล้วก็มานี่นะฮะมานี่ก็ถนนตรงนี้ก็จะมาเชื่อมกันกับ คันบ่อนะฮะเชื่อมตรงคันบ่อตรงเนี้ย นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะโค้งไปโค้งมานะครับตามรูปแบบนะฮะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับมีเยอะมากครับ <laughs> มีเยอะมากครับนู่นนะโค้งไปโค้งมานู่นนะครับ ก็เดี๋ยวให้มันแห้งอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวจะพา เดินไปชมนะฮะตอนนี้มันก็ยังหมาดๆอยู่ เดี๋ยว ครับ นี่นะฮะรูปแบบ ที่เราแต่งนะครับอันนี้เรามาดูภายในนะ นี่นะครับคือภายใน ที่เราจะแต่งนะครับ ที่เราแต่งแล้วนะฮะนี่นะครับ นี่คือเป็นรูปแบบโค้งไปโค้งมานะครับ ทีแรกมันยังไม่แห้งครับ ผมก็เลย ไม่ได้เดินถ่ายนะฮะ เพราะว่ามันแฉะตอนนี้มันแห้งแล้วก็เดินถ่ายนะครับ ไปนู่นตามโค้งตามอะไร อันนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำแอ่งน้ำนี่เราก็จะลอกแปะแปะด้านข้างไปครับ โน่นนะครับ ไปโน่นนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะเราก็แต่งตามรูปโคกเดิมนะครับ เราก็ฝังหญ้าเอาหญ้าแปะนี่ฮะ โคกนะฮะเอาหญ้าแปะแปะแปะนี่ฮะโคก แล้วก็เก็บพื้นให้เรียบครับนี่ฮะเก็บพื้นหญ้าให้มันหมดนะฮะ นี่นะคือตัวโคกของนาที่มีเก่าไอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวบ่อนะครับเดี๋ยวบ่อผมจะตัดไปอีกคลิปนึงครับ อันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนมาดู ตัวโคกของนาก่อนนะครับ ที่เก็บงาน ก็อย่างที่บอกครับรอแห้งนะฮะ อันนี้ก็จะแห้งเกินไปด้วยพอดียุ่งๆนะครับ นะยุ่งๆก็เลยไม่ได้ ถ่ายแบบ ที่ประช่วงมันหมาดๆมันก็จะสวยกว่านี้นะอันนี้ก็แห้งแล้ว นี่ก็พามาดูแล้วกันครับว่าเก็บงานพี่เพื่อนจะเห็นว่าตอนที่ เราขุดตรงนู้นอ่ะ หญ้ามันยังเขียวอยู่ตอนนี้ไม่มีหญ้าแล้วใบไม้ร่วงแล้วมันเป็นฤดูใบไม้ผลิแล้ว หญ้าร่วงแล้วนี่นะครับตรงไหนเป็นบ่อเราก็จะเก็บหญ้าขึ้นครับเก็บ หญ้าแล้วเก็บขอบแต่งให้มันเป็นรูปแบบของเก่าครับใกล้ๆเคียงของเขาที่สุด นี่ครับ นี่นะครับ ก็ร่องตรงนู้นคือร่องตรงนี้ก็ มีร่องเก่าเราก็จะลอกให้ลึกครับลอกให้ลึกนะฮะลอกให้ลึก โค้งตามรูปแบบเดิมครับตรงนี้ปกติจะเป็นถนน2 เมตร แต่ทางพี่เจ้าของขอให้เป็น3 เมตร อ่ะได้ครับเราก็จัดให้ครับเราก็ต้อง คูดดินข้างๆมาแปะหน่อยครับพอดินไม่พอตรงนี้ก็จะเป็นว่างเปล่าไป นะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะถ่าย นะฮะดูบรรยากาศให้พี่เพื่อนดูบรรยากาศนะครับนี่นะฮะโค้งนะใบไม้มันก็จะร่วงนะมันก็เลยตอนเสร็จใหม่ๆมันก็จะสวยอยู่อะนะฮะตอนนี้มันก็ใบไม้มันร่วงแล้วมันแห้งจัดมันเริ่มกล้ามแล้ว ก็ช่วงนั้นก็ขออภัยพอดียุ่งครับยุ่งมาก ยุ่งไม่ได้โอกาสมาถ่ายคลิปนะฮะ นี่ฮะพามาดู นี่ฮะแล้วคืออันนี้คือร่องน้ำเก่านะครับร่องน้ำเก่าเราก็ลอกให้ลึกครับ ตรงนี้ขนาดคันก็ไป3 เมตรนะฮะ ตรงนี้โคกเก่ามันสูงเราก็สูงตามโคกเก่านะฮะแต่งให้มันมนให้มันสวยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็จะ พาพี่เพื่อนมาดู ส่งงานตัวโคกหนองนาก่อนนะครับความเรียบร้อย นะฮะที่เราทำ ตรงนี้เราก็ยืน ถ้าเกิดตรงไหนที่รถยืนขอบล่างได้แล้วก็แทงดินโยนมาทางนี้แต่ถ้าเกิดมันเดินฝั่งนู้นไม่ได้คันมันเล็กเราก็ยืนข้างบนแล้วแทงดินขึ้นครับ นี่ครับผมรอตรงนี้มันแห้งครับ รอให้ตรงนี้แห้งจะได้เดินได้ เนี่ย ก็แดดมันค่อนข้างแรงครับไม่กี่วันนะครับแห้งกล้ามหมดเลย แดดมันแรงมันเป็นหน้าหนาวเนาะลมมันโกกดินแห้งเร็วครับ นี่ นะครับนี่คือคันถนน ถนนล้อมรอบนะครับ ถนนล้อมรอบเลย นี่ก็คือโคกครับต้นไม้เก่า นี่แหละครับ ช่วงกลางก็จะเป็นบ่อนะครับเดี๋ยวเราบ่อก็จะตัดไปอีกคลิปนึงครับอันนี้เราก็จะมาจบคลิปกันตรง โคกหนองนาก่อนนะครับ นะฮะ ขุดร่องกับโคกหนองนาฮะงานที่ เราจะถ่ายคลิปในวันนี้นะครับนะฮะส่วนบ่อที่ผมจะตัดไปอีกคลิปนึงนะครับ นะ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงมันส่งทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้มันส่งทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม